เอาล่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PainSuka นะฮะ ซึ่งวันนี้อ่าอาจจะสังเกตว่าตัวละครมันหน้าตาไม่เหมือนเดิมนะใช่แล้วฮะเราอยู่ ไอ ดี ชาวบ้านนะเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสิ้นปีนะเราก็เลยอยากจะแจกของขวัญจะเรียกว่าทีมงานก็ไม่เชิงนะเป็นเรียกว่าน้องที่น่ารักนะฮะช่วยเราซึ่งเดี๋ยวมีคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้า ไอ ดี เขาอีกคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เติมเกมให้กับเขานะครับผมโดยที่ซื้อเป็น Battle Pass ให้เขานะฮะถือว่าเป็นของขวัญตอบแทนที่ช่วยเราทำภารกิจต่างๆนานานะในการเล่น Genshin Impact นะตอนนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเติมมันเลยดีกว่าไปของจริงฮะของจริงเติมจริงเราจะมาทำการซื้อของขวัญให้น้องเขากันนะฮะเป็น บี พี อัศวินโลนี่จัดไป paypal ไปฮะล้างเงินของจริงผมอ่ะอือป้าจริงเชียวอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ยอมอ่าฮะนั่นแหละฮะที่เหลือให้มันไปทำของมันเองโอเคเจอกัน
Baba Booey.
โอเคแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี ของน้องไมคาเฟ่นะครับผมก็เช่นเดียวกันไอ้นี่เราไม่ต้องไปช่วยอะไรมันมากมายเพราะว่ามัน full function ของมันอยู่แล้วเราแค่มาแจกเขาเรียกว่าโบนัสปีใหม่ให้กับน้องๆในทีมงาน Genshin ของเรานะครับผมจะเรียกทีมงานก็เวอร์ไปเอาว่าน้องๆที่ช่วยเราเรื่องต่างๆนานาในเกม Genshin นะครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำเพลงฮะเติมเลยโอ้เห็นไหมเห็นไหมเขาห้าสิบไปแล้วบ้าจริงเออไปซื้อไปเออโหเหลือเชื่อ paypal ไปฮะลุย กระชิงจ่ายจริงไม่ติงนางเอาไปฮะโบนัสปีใหม่ของเราในวันนี้
Baba Booey.
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะอย่าลืมนะครับเรามีคลิปลงทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับผมทางช่องทำดีก็ทำได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะ rebranding เป็น PainSuka ในเร็วๆนี้ละจะได้ไม่สับสนเนาะโอเคครับทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะฮะไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย